ขวางทางเพิ่นอยู่เด้อไปขยับไปเพิ่นแน่หาได้ยินเสียงนี่แล้วครับกไก่จอจาน9190ศรีสะเกษนะครับเป็นเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับผม
ค่ะกอไก่จอจานนะคะสอสลากอไก่นะคะ
เอา ขอบพระคุณนะครับความหักความแพงความหักความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับที่มอบให้กับน้องอาไอสกุณาพรครับพร้อมกับนกพงศกรหมอลำเสียงวิหกนะครับในค่ำคืนนี้หวังว่าพี่น้องคงจะอยู่เป็นหมู่กันจนฮอดวินาทีสุดท้ายนั่นคือ6 โมงเช้าหรือ6 โมงกว่าๆอันพี่น้องว่าหนีกันที่6 โมง7 โมงคนละพี่น้องนะครับโอ้ยเนาะ ที่พ่อไปขี่กับเทปก็ลูก ประกาศแล้วไหมลูก
อย่ารบด่วนนะคะ
นี่ล่ะ แนะนำตัวสวัสดีพี่น้องศรีสะเกษลูก
สวัสดีพี่น้อง ค่ะ ค่ะหมอลำน้อยเสียงเป็นตะวุ่นวายน้องอาอายศักนาพรค่ะ
ว่ามันจะเสียงเป็นตาพูดไป โตกันนี่คือลิงนี่แม่เอา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพี่น้องศรีสะเกษหลายๆด้วยจ้า อย่าเฝ้าเมียด้วยจ้า เบิ้งอีหลาล่ำก่อน
อย่าฝ่าเมื่อได้จ้ามึงอีหลาลำก่อน
ขอเสียงพี่น้องศรีสะเกษแน่จ้า
อีหลาดีใจ
ขอบคุณหลายๆนะครับเอาพี่น้องวันนี้ไปหาอีหลาหลังเวทีก็ได้ไปถ่ายรูปอยู่ข้างหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมวลซึนกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงที่2ก่อนที่น้ำเดือนตั้งก่อนครับนครแก่นครับไปบอกกันที่ช่วงนี้
พี่น้องหลายค่ะพี่น้องค่ะ หลายแห้งค่ะล้นไปทั้งหอดบุญนะคะหอดโบสถ์เด้อพี่น้อง วันนี้วิกแตกนะคะ มันมิจะได้ลงไลน์นะคะ มันมิจะเอาร้องเพลงแล้วนะคะ ได้หอมค่ะได้หอม ไปแล้วค่ะ ขี่คออีกแล้วค่ะ จะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังก็ขี่คอแบกลูกอย่างเดียวนะคะ ประเทศเอาหนาเด้อพี่น้องนะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของพ่อจ๋าลูกจ๋า แบกไปแล้วค่ะ แบกไปแล้วเอ้ยสะอ่อนสะฮักสะแพงหลายพี่น้องเอ้ย ทิมเป๊ะ ขอบคุณพ่อจ๋าค่ะ ขอบคุณพ่อจ๋ายัง ติดตามตลอด หอมหอม ค่ะ ค่ะ ใครร้องช่วยใครร้องช่วยหลานร้องช่วย ขอบคุณค่ะ เออย่าไม่ช่วยเลยย่ายิ่ง ย่าจะมาเล็ดไม่ช่วยหลานเลย อย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดให้พี่เขาถ่ายรูปก่อน สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ หอมหอมเก็บหอมอีหลานมันยังไง กินแกะเอาไว้จะตำแก้วไว้จะตำแก้ว ขอบคุณหอมจากพี่น้องศรีสะเกษด้วยค่ะ โอเคนะคะมินาลีพอใจไปลูกทุกคนพอใจหรือยังถ้าพอใจแล้วหมามีจะวางไว้นะคะ หมามีไปแต่งตัวก่อนเด้อ พี่จ๋าก็มาแล้วสวัสดีค่ะพี่จ๋าออกบ้านเลยหมามีไม่ค่อยเห็นเลย ไม่ได้นั่งเต็นท์ตรงนี้แล้วเหรอ เหรอ เดี๋ยวเจอหมามีเลย โอเคค่ะพอใจแล้วเนาะมันมีวางไว้นะคะ สวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีบางไลค่ะโอเค สวัสดีพี่อ้อยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ